สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง จิตวิญญาณที่เหนือกว่า ข้อต้องจำ เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านเป็นเพลิงที่เผาผลาญ เป็นพระเจ้าผู้ทรงหวงแหน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สี่ ข้อที่ ยี่สิบสี่ อ่านสองพงกษัตริย์บทที่หก ข้อที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี สดุดี หนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด เนื้อหา จิตวิญญาณที่เหนือกว่าคือสิ่งที่ทำให้ท่านสามารถจัดการกับศัตรูได้อย่างสมบูรณ์ จนเหมือนท่านกำลังเย้ยหยันพวกเขา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโคโลสีบทที่สอง ข้อที่สิบห้า ซึ่งกล่าวว่า พระองค์ทรงปลดเทพผู้ครองและศักดิเทพเสีย พระองค์ได้ทรงประจานเขาและชนะเขาโดยกางเขนนั้น สองพงกษัตริย์บทที่หก ข้อที่แปด ถึงยี่สิบกล่าวกับเราว่า กษัตริย์องค์หนึ่งถือว่าเอลิชาเป็นภัยคุกคาม ดังนั้นเขาจึงส่งกองทัพทั้งหมดไปจับกุมเขา อย่างไรก็ตามภารกิจนี้ได้กลายเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเอลิชาแสดงความเหนือกว่าทางฝ่ายวิญญาณ โดยการจับกุมกองทัพทั้งหมด เมื่อไปถึงที่สถานที่ของเขา เท่านั้นยังไม่พอเขายังนำพวกเขาเหล่านั้นให้ไปเป็นเชลย เพื่อไปยังดินแดนของศัตรูอีกด้วย เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นชายหรือหญิงที่ได้อุทิศตนเพื่อชีวิตที่บริสุทธิ์ พระองค์จะทรงใช้ผู้นั้นเพื่อทำให้ศัตรูได้รับความอับอายอย่างเปิดเผย และจับกุมผู้ที่จับกุมเขาหากท่านได้เข้าใกล้พระเจ้าจริงๆ ท่านจะไม่อธิษฐานขอให้ศัตรูของท่านต้องถูกทำลาย เพราะคัมภีร์กล่าวไว้ในสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ห้า พระองค์ทรงเตรียมสำหรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ลั่นอยู่ หากศัตรูตายหมด ใครเล่าจะได้เห็นสง่าราศีของตัวท่านหรือ ข้าพเจ้ากำลังอธิษฐานเผื่อท่านว่าพระเจ้าจะทรงนำพาท่านให้ไปสู่ระดับที่ต่อหน้าศัตรูของท่าน พระองค์จะทรงทำให้ท่านได้รับเกียรติในนามของพระเยซู ความสามารถของท่านในการแสดงความเหนือกว่าฝ่ายวิญญาณเหนือปีศาจเกิดขึ้นได้เมื่อท่านได้เข้าใกล้พระเจ้าจริงๆ ท่านอยากอยู่ใกล้พระเจ้าแค่ไหนหรือ พระเจ้าทรงเป็นไฟที่เผาผลาญหรือ ผู้อาวุโสได้กล่าวว่า เมื่อใบไม้อยู่กับสบู่นานๆมันจะกลายเป็นสบู่ หากท่านได้อยู่ใกล้ไฟที่เผาผลาญมากพอ ท่านก็จะกลายเป็นไฟที่เผาผลาญด้วยเช่นกัน หากท่านต้องการทำให้ศัตรูได้รับความอับอายจริงๆ ท่านก็ต้องเข้าไปใกล้ไฟที่เผาผลาญ ซึ่งเป็นราคาที่ต้องจ่ายสำหรับสิ่งนี้ นั่นคือความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ และการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง การอดอาหารอธิษฐาน และการอธิษฐานต้องเป็นวิธีการดำเนินชีวิตของท่าน หากปราศจากความบริสุทธิ์ ท่านจะเข้าใกล้ถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ด้วยซ้ำ พูดให้น้อยคือ เพื่อความการใกล้ชิดกับพระองค์ จงใช้ชีวิตให้บริสุทธิ์แล้วท่านก็จะได้เห็นว่าศัตรูต้องร้องขอให้ท่านปล่อยพวกเขาหลังจากที่ท่านได้จับกุมพวกเขาแล้ว ประเด็นสำคัญ เมื่อท่านได้เข้าใกล้พระผู้เป็นดั่งเพลิงเผาผลาญมากพอ ท่านก็จะกลายเป็นไฟที่เผาผลาญศัตรูของท่านด้วยเช่นกัน ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียนสบ อี เอ อเดโบเยจัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระ